เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ โค้ดส่วนลดในเดือนนี้นะคะสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์สำหรับเดือนมิถุนายนค่ะ Hoops 23 VF ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่แฟนบาสอย่างพวกเรานะคะเหงามากว่า1อาทิตย์ค่ะ เพื่อรอคอย NBA Finals เกมแรกวันนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับ NBA Finals เกมแรกค่ะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ มากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เข้ามาชมเกมพร้อมกันใน Playback แล้วก็ใน YouTube ใน Playback ตอนนี้สมาชิกของพวกเราเนี่ยครบ 4,500 ท่านเป็นที่เรียบร้อย อย่างที่สัญญากันไว้ค่ะ เราจะมีการเล่นเกมแล้วก็แจกของรางวัลกัน เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมไลฟ์ของพวกเรานะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเพราะว่าเรามีสิทธิ์ NBA League Pass ที่จะแจกอีกต้อง 50 สิทธิ์นะคะ NBA งั้นเราไลฟ์ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยดีไหมคะ
ได้ครับ
ช่วง 8 โมงครึ่งนะคะ เพื่อนๆ เจอกันวันพรุ่งนี้ 8 โมงครึ่งและก็วันอาทิตย์ 8 โมงครึ่งเราทั้งสองคนจะมาไลฟ์เพื่อแจกสิทธิ์ NBA League Pass คิดว่าแจกไปหมดเลยดีกว่า เพราะว่าเกมวันจันทร์เนี่ยมันค่อนข้างเช้ามาก7โมงเช้า ดังนั้นนะคะ วันเสาร์ค่ะ แจก 25 สิทธิ์ วันอาทิตย์แจกอีก 25 สิทธิ์ เจอกันใน Playback นะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ อยากจะขอไลค์ให้หัวใจที่บอบช้ำของตูนเหลือเกิน และถ้าหากใครยังไม่ได้ subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ NBA Finals แล้วนะ
เรามาเข้าสู่ NBA Finals เกม 1 Boston Celtics เปิดบ้านรับการมาเยือน Dallas Mavericks ครับ
วันนี้ค่ะทาง Boston Celtics ได้ kristap Porzingis กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน แต่พวกเขาก็ยังคงใช้อัลฮอร์เฟิร์ดลงเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก ในขณะที่ Dallas Mavericks นะคะใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิม เริ่มเกมมาทั้ง 2 ทีมเนี่ยสูสีกันมาก ๆ เลยค่ะ สู้กันได้ดีมาก ทุกคนของ Celtics ช่วยกันทำแต้ม ในขณะที่ Dallas ได้ luka แล้วก็ kyrie นำทัพค่ะ เดินหน้าทำแต้มแต่หัววันเลยทีเดียว แต่หลังจากที่ Celtics ค่ะมีการเปลี่ยน kristap Porzingis ลงสนามทำการแข่งขัน เกมทุกอย่างของ Celtics ก็เปลี่ยนไปค่ะ porzingis ลงมาพร้อมกับผลงานที่แบบเหมือนอัดอั้นตันใจนะคะ แล้วก็เบรกไปนานไม่มีใครเอาเขาอยู่เลยค่ะ เกมของ Celtics ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งวงนอกทำงานอย่างต่อเนื่องบางช่วงหนีห่างไปกว่า 29 แต้มจบครึ่งแรกเนี่ย Celtics นำอยู่กว่า 21 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะดาลัสเนี่ยก็ค่อยๆ เริ่มเดินเครื่อง luka ยิง 3 คะแนนลูกยากๆเป็นชุดๆเลย kyrie irving เนี่ยก็ทำแต้มของตัวเองร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแฟนๆของดาลัสเนี่ยนะคะพอเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยเริ่มใจชื้นค่ะดาลัสสามารถไล่มาใช้เวลาไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ไล่มาเหลือเพียงตามไปแค่ 8 แต้มเท่านั้น แต่หลังจากที่ Celtics ขอเวลานอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง Celtics เน้นเกมรับทั้งบล็อกแล้วก็ rebound ค่ะ ตามด้วย 3 คะแนนเป็นชุดแป๊บเดียวเหมือนกัน Celtics run ปรุดใหญ่เลยค่ะ ก็กลายเป็นนำ 23 แต้ม หลังจากนั้นไล่ยังไงก็ไม่ทันแล้วจริงๆ jayson คิดตัดสินใจยกธงขาวค่ะ ถอดผู้เล่นตัวจริงออกเป็นทัพสำรองนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็น Boston Celtics ค่ะที่เอาชนะไปได้ง่ายกว่าที่คิดจริงๆ 107-89 ขึ้นนำซีรีส์ NBA Finals ไปก่อนเลย 1-0 โอ้โห ขอปาดเหงื่อทีนึงค่ะ ไม่ได้ถอนหายใจ <sighs> เห็นเกมวันนี้ของดัลลัสเหนื่อยแทนผู้เล่นแล้วก็แทนโค้ชจริงๆนะคะ
จริงครับ จริงครับ เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดจริงๆนะครับ เห็นผลงานของ Dallas Mavericks แล้วเหนื่อยแทน คือทุกอย่างอะไรหลายต่อหลายอย่างที่พวกเราเห็นมันดูดีมาโดยตลอดของ Dallas Mavericks วันนี้ไม่มีอะไรเป็นใจสักอย่างเลย ไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยนะครับที่สามารถก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับ luka ได้แม้กระทั่ง kyrie irving
อืม
ในเกมวันนี้ luka เนี่ยเจอประกบหนักตามตลอดทั้งเกมเลยนะครับนำโดยเจเรน brown และยังมีทั้งจรูฮอยเดย์มีทั้งเดอริกไวท์มีทั้ง jayson tatum ครับสลับเข้ามาช่วยตัวประกบตามจังหวะที่สมควร ในเกมวันนี้เราจะเห็นเลยว่าเจเลน brown เนี่ยสามารถขโมย luka ได้นะครับแล้วก็หลุดไปยัดห่วงแบบ 2 ครั้งได้เต็มๆเลย
อือฮึ
เรียกว่าเป็นความผิดพลาดที่เรามักจะไม่ค่อยเห็นจาก luka จังหวะที่ลุยเข้าไปนะครับพยายามจะกระแทกใส่เจเลน brown เจเลน brown ก็ไม่มียวบครับนี่คือความแข็งแกร่งเรียกว่ากว่าจะได้แต่ละแต้มเนี่ยมันยากจริงๆนะครับแต่ตัวของ luka ก็ไม่สนใจครับยังคงเดินเครื่องของตัวเอง แล้วก็แสดงศักยภาพความเป็นราชาในการทำแต้มของลีกจบเกมในวันนี้ก็ยังคงทำไปถึง 30 แต้มกับ 10 rebound นะครับเรียกว่าเป็นนักกีฬาคนที่
อือฮึ
2 ต่อจากทิมดันแคนในปี 1999 ที่ลงสนามใน NBA Finals ในเกมเปิดตัวแบบนี้นะครับครั้งแรกในชีวิต แล้วสามารถทำ double double ระดับ 30 แต้มได้ luka เนี่ยถือว่าทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว ปัญหาคืออะไรปัญหาคือการแอสซิสต์ของทีมเนี่ยแหละครับวันนี้ luka เนี่ยมีเพียงแค่แอสซิสต์เดียวเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามส่งให้กับเพื่อนนะครับพยายามส่งตลอดทั้งเกมเลย แต่ว่าส่งไปแล้วเนี่ยเพื่อนก็ยิงพลาดบ้างทำความผิดพลาดบ้างแอสซิสต์ของตัวเขาเองก็เลยไม่ค่อยเดิน นี่ถือว่าเป็นการแอสซิสต์ที่ต่ำที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของ luka มาไปกว่านั้นตลอดทั้งเกมนะครับ Dallas Mavericks มีเพียงแค่ 9 แอสซิสต์เท่านั้นเอง นี่ถือว่าเป็นทีมที่ 3 นะครับในรอบ 58 ปีหลังสุดใน NBA Finals ที่ไม่สามารถทำถึงระดับ 10 แอสซิสต์ได้ มันน้อยเกินไปนะครับ การที่แอสซิสต์น้อยแบบนี้แปลว่าเกมมันไม่ flow การเล่นเป็นทีมมันหายไป เมื่อ luka เหนื่อยแบบนี้ตามปกติแล้วนี่ kyrie irving มักจะก้าวขึ้นมาแต่ในเกมวันนี้
ค่ะ
kyrie irving ก็ไม่สามารถช่วยน้อง luka ได้อย่างที่ควร ตลอดทั้งเกมนอกจากตัวเนี่ยจะต้องต่อสู้กับเสียงโห่ทั้งเกมทั้งตลอดเลยนะครับตั้งแต่ที่แนะนำตัว เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยในอดีตตัวของเขาก็ทำเอาไว้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการจากทีมไปแบบไม่มีเยื่อใยหรือว่าจะเป็นการเหยียบใส่โลโก้กลางสนามนะครับเหยียบใส่เจ้าลักกี้เนี่ยแหละแล้วก็ยังมีการชูนิ้วกลางให้กับแฟนๆอย่างที่ทุกคนทราบกันดี บัดนี้ตัวของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับทัศนคติดีขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่ที่มากขึ้น แต่แฟนๆก็ยังไม่ลืม แม้ว่าเจ้าตัวจะบอกหลังเกมนะครับว่าคิดว่ามันน่าจะหนักกว่านี้ คิดว่าจะโดนโห่หนักกว่านี้ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเขาแล้ว อย่างที่บอกว่านอกจากต้องต่อสู้กับเสียงโห่แล้วเนี่ยวันนี้การยิงของตัวเองก็ไม่ค่อยดีครับกว่าจะได้แต้มแต่ละลูกนี่ก็ยาก พยายามจะลุยเข้าไปวางบอลซ้ายขวานะครับก็ยังเจอทั้งเจเลน brown เจอทั้ง kristap porzingis คอยสอน วันนี้เนี่ยโดนบล็อกไปเต็มๆเลยนะครับนานๆทีนะครับเราจะเห็นการที่ kyrie irving โดนบล็อกหรือว่าจะเป็นจังหวะที่เขาเลี้ยงเลี้ยงอยู่เนี่ยก็เลี้ยงลงเท้าตัวเองแล้วก็ลูกออกไปเป็น turnover น้อยครั้งมากๆนะครับจะเห็นความผิดพลาดแบบนี้ของ kyrie วันนี้จบเกมมีเพียงแค่ 12 แต้มเท่านั้นเองครับการยิง field goal ก็ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะ 3 คะแนนวันนี้ยิงยังไงก็ยิงไม่ลง ตัวของ kyrie irving จะต้องดีกว่านี้ ถ้าเกิด kyrie irving ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเสริมให้กับ luka ได้ คนอื่นๆในทีมก็ไม่ต้องคิดแล้วล่ะครับ และด้วยการพ่ายแพ้ในวันนี้ของ Dallas Mavericks ก็เลยทำให้ตัวของ kyrie นะครับในยามที่เจอกับ Boston Celtics 11 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้เรียบทุกเกมเลยพอเป็นแบบนี้คนอื่นๆก็เล่นยากนะครับอย่าง PJ Washington เนี่ยตามปกติแล้วการยิง 3 คะแนนมุมข้างของตัวเขาลงเกมเกมหนึ่งเฉลี่ยแล้ว 1.6 ลูกต่อเกม วันนี้ก็หายไป แม้ว่ามีแต้มอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าในภาพรวมทีมต้องการการยิง 3 คะแนนของ PJ Washington เช่นเดียวกับเดริกโจนส์จูเนียร์ครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ในเกมวันนี้เนี่ยเรียกว่าหายไปก็ได้ ไม่ค่อยมีบทบาทกับทีมครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับก็ตาม combination ระหว่างแดเนียลแกฟเฟิร์ดกับตัวของ rookie ทีเด็ดอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับเดริกไลฟ์ลีย์ the second เนี่ย ทั้งสองคนในเกมวันนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเบรกการเล่นเกมบุกของ celtics ได้เลย การ rebound เกมบุกที่ดีๆของ rookie เดริกไลฟ์ลีย์เนี่ยก็หายไป การเล่นเกมรับวงในของแดเนียลแกฟเฟิร์ดวันนี้ก็ไม่ทรงประสิทธิภาพ ถ้าเกิดประกบห่างหน่อยนะครับก็โดน porzingis ยิง ถ้าเกิดประกบชิดก็เจอข้ามไม่เสียฟาวก็เสียแต้ม นี่คือความปวดหัวเหลือเกิน น่าเสียดายที่ในช่วงกลางๆ quarter ที่3เนี่ยนะครับพวกเขาสามารถไล่มาเหลือเพียงแค่ 8 แต้ม พวกเราก็คิดว่าโอ้โหวันนี้สนุกแน่นอน แต่ในท้ายที่สุดก็โดนเร่งเครื่องอีกครั้งหนึ่งอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับหลังจากที่ขอเวลานอก celtics มาเป็นชุดเลย หลังจากจบเกมการแข่งขันตัวของ luka ก็ออกมาบอกนะครับว่าปัญหาของพวกเขาที่โดนในวันนี้ก็คือเรื่องของการยิง 3 คะแนน พวกเขาจะต้องแก้ปัญหาการโดน celtics ยิง 3 คะแนนให้จงได้ และเกมแบบนี้เนี่ยเขารู้ดีว่าไม่แพ้ก็ชนะครับมีอยู่แค่นี้เอง
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเขาขอโฟกัสในเกมถัดไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า luka จะสามารถกลับมานำทีม Dallas Mavericks สามารถคว้าชัยชนะได้หรือเปล่า
แน่นอนค่ะ การยิง 3 คะแนนเนี่ยคือปัญหาของ Dallas Mavericks ในเกมวันนี้ แต่ตัวมันไม่ใช่แค่นั้น การเล่นเกมวันนี้ค่ะของ Dallas Mavericks ในการเล่นของพวกเขาได้ขาดความไหลลื่นนะคะ จากที่พวกเราเคยเห็นในการ assist แบบสวยๆ หลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าวันนี้หายไปหมดไม่เหลือเลยค่ะ กลายเป็นว่าทางทีม Dallas เนี่ยต้องอาศัยความสามารถส่วนตัวของทั้ง kyrie แล้วก็ luka กว่าที่จะได้แต่ละแต้มเนี่ยมันยากมากๆเลย
จริง
จาก super rookie ค่ะของอย่างเดริกไลฟ์ลีนะคะที่มีการเล่นที่ดีวันนี้ก็กลับกลายร่างไปเป็น rookie ธรรมดา น่าจะเป็นเพราะว่าความกดดันของเกมระดับ NBA Finals ด้วยทำให้ rookie อย่างเดริกไลฟ์ลีเนี่ยก็เล่นไม่ออกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งปัญหาที่สำคัญมากๆค่ะเอมิเดนั่นก็คือพวกเขาจะเล่นเกมรับใส่ kristap porzingis ยังไงดี โอ้โห อันนี้เนี่ยคิดแล้วปวดหัวจริง ๆ เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดยังไงบ้างคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ
ในส่วนของ celtics เนี่ยนะครับนอกจากในเกมวันนี้นักกีฬาในสนามทุกคนเนี่ยที่จะทำผลงานได้ดี
อือหือ
เหนือกว่าผู้เล่นของ Dallas Mavericks ด้านข้างสนามโค้ชโจแมสซูล่าวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าทำเกมมาดีเหนือกว่าทั้ง jayson คิดอย่างเห็นได้ชัดเลย เขาเลือกที่จะใช้งาน kristap porzingis ในฐานะตัวสำรองนะครับเรียกว่าเอาลงสนามประกบจำนวนนาทีในการลงสนามของ rookie อย่างเดริกไลฟ์ลีเอาลงมาปุ๊บเนี่ยมาชนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยแฟนๆหลายต่อหลายคนรวมถึงตัวของ kristap porzingis ด้วย ก็ยังกังวลว่าอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ที่เบรกไป 38 วันเบรกไป 10 เกมเนี่ยมันจะมีอาการเล่นผลส่งผลการเล่นเป็นยังไง แต่สุดท้ายแฟนๆสบายใจครับ เพราะว่าโอ้โหทำทุกอย่างได้ดีมากๆเลย
ค่ะ
เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลย ในช่วงท้าย quarter แรกเนี่ยแหละครับ ตั้งแต่ที่เปลี่ยน porzingis ลงมาอย่างที่แอดมินตูนพูดว่าเกมของ celtics ก็เปลี่ยนไป พวกเขาได้การ run ชุดใหญ่มากๆเลยนะครับ ก่อนจะจบ quarter 23-5 จุดนั้นเนี่ยแหละทำให้ทาง Dallas Mavericks ถึงกับพังไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางนะครับหันมาเจอตัวประกบที่เป็น mismatch หันกลับมาชูขึ้นมา แล้วก็กระโดดยิงธรรมดาเองครับลงทุกลูกเลย
อืม
หรือว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนไกลๆ ประกบไม่ถึงก็โดนทันที พอประกบชิดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแดเนียลแกฟเฟิร์ดหรือว่าจะเป็น
อืม
เดริกไลฟ์ลีก็ตามก็โดนข้าม ไม่เสียฟาวก็เสียแต้มอย่างที่บอก จบเกมในวันนี้เนี่ยทรงประสิทธิภาพมากๆนะครับ 20 แต้มกับ 6 rebound พร้อมกับอีก 3 บล็อก โดยการยิง field goal สูงส่งถึง 61.5% 3 บล็อกเนี่ยมากกว่ารูดี้โกแบร์บล็อกรวมกันในเกม 2 ถึงเกม 5 ด้วยซ้ำไป porzingis ลงมาในวันนี้เนี่ยบล็อกรัวๆเลยนะครับป้องกันปากห่วงดีมากๆเลย
อืม
จังหวะจะมีการยัดก็ไปเกี่ยวบล็อกเต็มๆ หรือว่าจะเป็นการบล็อกใส่ kyrie irving ป้องกันปากห่วงทำได้ดีมากๆครับวันนี้เรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญเหลือเกิน อย่างที่บอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เจอกับ Cleveland Cavaliers Miami Heat หรือว่าจะเป็น Indiana Pacers ก็ตาม
อือฮึ
พวกเขาอาจจะยังคงไม่จำเป็นต้องการ porzingis อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจึงไม่มีผลอะไรครับให้พักไปยาวๆเลย แต่ซีรีส์นี้ต้องการ porzingis จริงๆ ก่อนเกมการแข่งขันเมื่อวาน Media Day เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าโอ้โหบรรยากาศ NBA Finals เนี่ยมันทำให้เขาขนลุกเลย แต่พอเห็นการเล่นแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมจริงๆนะครับเฉียบคมประสิทธิภาพสูงส่งมากๆเลย jayson tatum ที่ลงสนามใน NBA Finals ในฐานะนักกีฬาคนที่
อือฮึ
7 ในประวัติศาสตร์ ที่สามารถเข้าสู่ NBA Finals ด้วยผลงานระดับอย่างน้อยนะครับที่มีค่าเฉลี่ยระดับอย่างน้อย 25 แต้ม 10 rebound กับ 5 แอสซิสต์ได้
อือฮึ
นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับแม้ว่าการยิงประสิทธิภาพในการยิงต่างๆของตัวเขาอาจจะยังไม่เฉียบคม แต่ jayson tatum ยังคงเป็นนักกีฬาในฐานะอันดับหนึ่งของทีม แต่เกมวันนี้เนี่ยผลงานในภาพรวมของตัวเขาอาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เฉียบคม ไม่ได้มีความร้อนแรงอะไรขนาดนั้น จบเกมในวันนี้มี
อือฮึ
16 แต้ม 11 rebound กับ 5 แอสซิสต์แต่การยิง field goal ยังคงธรรมดามากนะครับ แม้ว่า 3 คะแนนจะพอสมควรก็ตาม แฟนๆ celtics ยังคงต้องการเห็นการทำแต้มที่สูงส่งของ jayson tatum อยู่นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะ rebound ได้ดีจะมีการแอสซิสต์ก็ตาม
อือฮึ
แต่ปัญหายังคงเรื่องเดิมคือการ turnover jayson tatum จะต้องดีกว่านี้นะครับ จะต้องมีความโดดเด่น ให้สมกับเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีม
อย่างที่เราเคยพูดกันจริงๆค่ะมิเน่ว่า NBA Finals ปีนี้ค่ะ 2024 เนี่ยถือว่าเป็น NBA Finals ที่เต็มไปด้วยความกดดันสำหรับ jayson tatum อย่าลืมนะคะ
จริง
ในฤดูกาลนี้ค่ะ โดยเฉพาะ NBA Finals นี้เนี่ยมีแต่เจ้ากับเจี๊ย
อืม
คือถ้าเกิดว่า Celtics สามารถคว้าแชมป์ได้ jayson tatum มีผลงานที่เฉยๆ ก็ถือว่า
ก็โอเคพาผ่าน
ก็คือถือว่าแค่ผ่านนะยังไม่โอเค ดังนั้นหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ jayson tatum เนี่ยต้องระเบิดฟอร์ม เพราะว่าอย่าลืมค่ะย้อนไปในปี 2022 นะคะ Celtics เนี่ยก็แพ้ให้กับ Golden State Warriors ไป jayson tatum อย่าลืมนะคะ ในปีนั้นน่ะผลงานก็ไม่มา
ไม่ดี
2023 ค่ะก็พลาดไปไม่สามารถเข้าสู่ NBA Finals ได้แพ้ให้กับ Miami Heat มาปีนี้เขาบอกเลยว่าเขารู้ว่ามันยากลำบากมากแค่ไหน โอ้โห มันใช้ทั้ง energy แล้วก็ใช้ทั้ง hard work มากแค่ไหนที่สามารถจะมาสู่ NBA Finals ได้ ดังนั้นค่ะ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดจริงๆสำหรับ jayson tatum ให้สมกับเป็นว่าที่นักกีฬาที่กำลังจะมีมูลค่าสัญญามหาศาลที่สุดของลีกค่ะ และในฤดูกาลนี้นะคะ ทางฝ่ายบริหารของ Celtics ก็พยายามสร้างทีมนะดึงเอานักกีฬามา เพื่อส่งเสริมการเล่นของ jayson tatum อ่ะดังนั้นไม่ได้ต้องมาอย่างเดียวไม่มีทางเลือกจริงๆ
จุดที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบของ jayson tatum คือแม้กระทั่ง jayson tatum ในเกมวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 16 แต้ม การยิง field goal ก็ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ดี ถ้าเกิดเป็นทีมอื่นๆนะครับนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมมีผลงานเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสชนะของพวกเขาก็ค่อนข้างยาก แต่ดู celtics สิครับ มีคนที่คอยอุ้มชู jayson tatum อยู่รอบตัวเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
kristap porzingis อย่างที่บอกวันนี้ลงในฐานะตัวสำรองทำไป
ค่ะ
20 แต้ม ทั้งๆที่ลงสนามเพียงแค่ 20 นาที และไหนจะเป็นคู่หูของเขา 2J ครับ J อีกคนหนึ่งอย่างเจเลน brown วันนี้ก็ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเกมรับนะครับหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมรุก การโจมตีวงในก็เต็มไปด้วยพลังนะครับโอ้โหครั้งแล้วครั้งเล่าเราเห็นการยัดห่วง ขโมยใส่ luka หลุดมายัดห่วง ลุยข้ามเข้าไปเงื้อด้วยขวาอัดเต็มๆผู้เล่นของดัลลัสแมฟเวริกใครจะมาขวางก็เอาไม่อยู่
อือฮึ
วันนี้ประสิทธิภาพสูงมาก ๆ นะครับทำไป 22 แต้มด้วยการยิง field goal ระดับ 58%แถมยังมีการบล็อกและก็การขโมยอีกอย่างละ 3 ครั้ง
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าทั้งเกมรุกและก็เกมรับมาดีจริง ๆ แต่ปัญหาของเจเลน brown มีอยู่เรื่องเดียวเองครับนั่นคือการยิงลูกโทษ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าวันนี้เนี่ยยิง field goal 58%แต่ยิง free throw หรือว่าลูกโทษเนี่ย 54%เท่านั้นเอง จุดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับสมมุติว่าวันนี้เกมมันไม่ขาด
ค่ะ
เกมมันบี้ไปถึงช่วงท้ายแล้วเจเลน brown ได้ยิงลูกโทษเป็นลูกสำคัญเป็นลูกตัดสิน ยิงลูกโทษ 54%แบบนี้เนี่ยเดือดร้อนแน่นอน porzingis ผ่านไปเจเลน brown ผ่านไปไม่พอ ยังมีอย่างอัลฮอร์เฟิร์ดด้วยนะครับ นี่คือพี่ใหญ่ประสบการณ์สูงส่งเหลือเกิน ในเกมตอนนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุเยอะที่สุดนะครับที่ลงสนามทำการแข่งขันใน NBA Finals อายุ 38 ปี นี่ก็ช่วยทั้งบล็อก ช่วยทั้งทำแต้ม
อืม
ยิง 3 คะแนนวงนอกช่วย set screen เรียกว่าทำทุกอย่างแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาต้องการแชมป์ขนาดไหน ถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ยถือว่าอัลฮอร์เฟิร์ดนี่มีความสุขมาก ๆ เลย เราพูดถึง porzingis ไปแล้ว เจเลน brown ไปแล้วอัลฮอร์เฟิร์ดยังไม่พอยังมีอีก
อืม
ยังมีคู่ backcourt ที่เป็น All Defensive Team 2 ถึง
อืม ค่ะ
2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นเดอริกไวท์หรือว่าจรูฮอลิเดย์ทั้ง 2 คนเนี่ยนอกจากจะเล่นเกมรับวันนี้ตามประกบช่วยกันสลับตามประกบไล่บี้ kyrie irving จนประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยหายไปเลย และยังมีช่วยสลับใส่ตัวของ luka อีกนะครับ วันนี้ทั้งลูไคคู่หูลูไคเนี่ยเล่นยากจริง ๆ ทั้ง 2 คนช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งเกมรับ
อือฮึ
ช่วยทั้ง assist ช่วยทั้งยิง 3 คะแนนอัลฮอร์เฟิร์ดจรูฮอลิเดย์เดริกไวท์ยิง 3 คะแนนรวมกันทั้ง 3 คนนะครับ ยิงลงไป 7 ลูก เท่ากับดัลลัสแมฟเวริกส์ทั้งทีม
อืม
จุดนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่สร้างความปวดหัวให้กับทาง Dallas Mavericks การยิง 3 คะแนน นี่ขนาดทัพสำรองของ Boston Celtics ถ้าเกิดไม่นับ porzingis นะ คนอื่นๆ วันนี้เนี่ยไม่ได้มีความโดดเด่นเลยนะครับ อาจจะมีแซมเฮาเซอร์อยู่บ้าง แต่เพตันพริชเชิร์ดหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่วันนี้ไม่ได้มีความโดดเด่นขนาดนั้น พวกเขายังชนะขาดขนาดนี้ ใครจะเชื่อครับว่าเกมรุกดีไม่พอเกมรับในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
Celtics บล็อกทั้งหมดถึง 9 ครั้ง บล็อกเท่ากับการแอสซิสต์ของ
อือฮึ
Dallas Mavericks และแบบนี้จะสู้ยังไงไหวครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไมต้องแบบชนะขาดทำไมต้องเน้นขนาดขาดโอ้ยฟังแล้วแบบใจจะขาดไปด้วยเลยค่ะไม่แน่
เพราะว่าผลแต้มต่างที่ห่างระดับ 18 แต้มในเกมหนึ่งใน
ค่ะ
NBA Finals แบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอันดับ
เออ
3 ที่มีผลชนะแต้มห่างขนาดนี้ในเกมหนึ่ง
อือฮึ
ย้อนกลับไปอันดับ1เนี่ยก็คือในปี 2009 นะครับ ตอนนั้นทาง LA Lakers เอาชนะ Orlando Magic ไปได้ 25 แต้ม แล้วก็เป็น Golden State Warriors ในปี 2017 ที่เอาชนะ Cleveland Cavaliers ได้ตอนนั้น 22 แต้ม จากวันนั้นก็มาเป็นตอนนี้เนี่ยแหละครับ 18 แต้มที่ Celtics เอาชนะ Dallas Mavericks ได้ หลังจากจบเกมการแข่งขัน jayson tatum ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าบรรยากาศใน NBA Finals มันเกินจริงมากๆเลย แม้กระทั่งตัวของเขามีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้เนี่ยแต่พอมาแข่งแล้วจริงๆ
อือฮึ
ก็ยังคงรู้สึกกังวลยังรู้สึกเป็นห่วงผลงานของทีมอยู่ดี ส่วนโจแมสซูล่านะครับโค้ชโจเนี่ยเขาก็ชื่นชมการเล่นของ kristap porzingis บอกเลยว่าเพราะว่าการเล่นของ kristap porzingis นี่แหละทำให้ทีมมาจนถึงจุดนี้ได้และเขาก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะพักไปนานแค่ไหนปอซิงกิสก็จะต้องทำได้ดี
อือฮึ
แล้ววันนี้ก็พิสูจน์แล้วครับว่า porzingis ทำได้ดีจริงๆ ในส่วนของ kristap porzingis เองเนี่ยหลังจากจบเกมเขาก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ย มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจ แล้วก็เชื่อในผลงานของตัวเองว่ามีดีพอที่จะมาเสริมทีมให้กับ Celtics ชุดนี้แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ porzingis เขาออกมาบอก
ยังค่ะ ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆแต่อย่างที่แอดมินเอเคยบอกใน Playback ไปแล้วค่ะ ว่าทีมที่สามารถคว้าชัยชนะในเกมหนึ่งได้ตามประวัติศาสตร์ของ NBA Finals แล้ว ท้ายที่สุดค่ะจะชนะซีรีส์มีโอกาสที่จะชนะซีรีส์สูงถึง 70.1%ค่ะ แต่ถ้าหากเป็นทีมเจ้าบ้านชนะนำ 1-0 ด้วยเนี่ยโอกาสจะสูงขึ้นไปอีก 78%โอ้ปาดเหงื่ออีกทีนึงแฟนๆแมฟค่ะอย่างพวกเราเนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะนี่เพียงแค่เกมแรกเท่านั้นค่ะเรายังคงมีอีกเกมที่เหลืออยู่อีกหลายเกมขอให้ยาวๆไปถึงเกม 6 เกม 7 เลยนะ เรามารอติดตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆเจอกันใน Playback ค่ะวันพรุ่งนี้ 8 โมงครึ่งเราจะมาไลฟ์เพื่อมาแจกสิทธิ์ดูเกมฟรี 25 สิทธิ์พร้อมทั้งเล่นเกมด้วยนะคะ แล้วแจกของรางวัลครบรอบสมาชิกใน Payback 4,500 ท่าน ถ้าใครยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกใน Payback ตอนนี้รีบสมัครเลยนะคะ เดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ 4-0 ไหม
ยังไม่ sure ค่ะ ยังไม่ sure ยังไม่ sure